ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2563 นั่นเองนะซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้ก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่หาเว็บดูตารางบอลเปิดมาหุ้นต่างหรือผลบอลสดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมที่ www.rakaball.net นั่นเองนะและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคฮะงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะฮะซึ่งวันนี้นะผมจะคัดมาให้เน้นๆนะ3คู่นะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะเป็นทางด้านของวัตฟอร์ดนะจะดวลกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับผมสถิติ5นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนะสามารถชนะมาได้1นัดนะเสมอ1นัดและหลุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียวเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซมาด้วยสกอร์1-0นั่นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนะเลสเตอร์นะสถิติ5นัดหลังสุดนะสามารถชนะ2นัดเสมอ1นัดและหลุดแพ้ไป2นัดนั่นเองนะซึ่งฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีนะโดย2นัดหลังสุดนะสามารถเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามาได้ด้วยสกอร์4-0นะและนัดก่อนหน้านั้นก็สามารถเปิดบ้านชนะเบอร์มิงแฮมมาได้ด้วยสกอร์1-0นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะเลสเตอร์ซิตี้จะต้องบุกไปเจอทางด้านของวัตฟอร์ดนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมดูแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะเป็นด้านของเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมโดยสามารถชนะไปได้ถึง3นัดจากการเจอกัน5นัดหลังสุดนั่นเองนะซึ่งนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันเลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0อีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้นะขออยู่ทางด้านของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้น่าจะดูดีกว่านะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเฉือนชนะวัตฟอร์ดนะ2-1นั่นเองนะครับในเกมนี้งั้นเราไปต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะฮะเป็นทางด้านของไบรตันนะจะดวลกับทางด้านของอาร์เซนอลนั่นเองนะซึ่งคู่นี้นะจะเตะในเวลา3ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ5นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะไม่สามารถชนะใครมาได้เลยนะแบ่งเป็นเสมอไปถึง4นัดนะและแพ้ไป1นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เจ้ากับทางด้านของ วูฟแฮมตันไปด้วยสกอร์0-0นั่นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะสามารถ5นัดหลังสุดนะสามารถเอาชนะมาได้3นัดและมีหลุดแพ้ไป2นัดนั่นเองนะซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะ บุกไปแพ้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วยสกอร์3-0นะซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของไบรตันนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมแล้วนะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้ใน5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของไบรตันที่สามารถทำได้ดีกว่านะซึ่งเกมนี้นะไบรตันพวกเขาได้เล่นในถิ่นเนี่ยบวกกับสถิติ5นัดหลังสุดพวกเขาสามารถดันเสมอมาไว้ได้หลายนัดเนี่ยผมเชื่อว่าไบรตันจะต้องสามารถเปิดบ้านเจ้ากับทางด้านของอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะไบรตันเปิดบ้านเจ้าอาร์เซนอล1-1นั่นเองนะครับในเกมนี้ งั้นเราไปต่อที่คู่สุดท้ายสำหรับวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะจะดวลกับทางด้านของวูฟแฮมตันนั่นเองนะซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเวสต์แฮมนะสามารถชนะมาได้1นัดนะเสมอ1นัดและหลุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียวเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโดยนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะ บุกไปแพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลมาด้วยสกอร์1-0อีกด้วยนะครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะสถิติ 5 นัดหลังสุดนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะพวกเขาสามารถชนะมาได้2นัดนะเสมอ2นัดและหลุดแพ้ไป1นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาต้องบุกไปเจอกับทางด้านของเวสต์แฮมนะที่เทียบฟอร์มดูแล้วนะเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันนะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะส่วนดูจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้เป็นทางด้านของวูฟแฮมตันที่สามารถทำได้ดีกว่านะฮะโดยวูฟแฮมตันสามารถชนะไปได้ถึง3นัดเลยทีเดียวนะจากการเจอกัน5นัดหลังสุดนะโดยนัดล่าสุดก็สามารถเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์2-0อีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้นะถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้เล่นนอกบ้านนะแต่ด้วยฟอร์มที่ดีนะฮะและด้วยสถิติการเจอกันที่ดีกว่าเนี่ยยังไงผมเชื่อวูฟแฮมตันสามารถบุกไปคว้าชัยมาได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะวูฟแฮมตันบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมนะ2-1นั่นเองนะครับในเกมนี้ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าหากท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะครับผมฮะแล้วก็เหมือนเช่นเคยนะสำหรับใครท่านใดนะที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะฮะและอย่าลืมบอกเด็ดขาดว่ามาจากช่อง Channel YouTube ราคาบอลเพียงง่ายๆเท่านี้ท่านก็จะรับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ